ยินดีต้องรับสู่นิยายตามใจฉันสวงสวรรค์มอนสเตอร์ ตอนที่621หญิงสาวที่หลับตาตอนบิน มันคือครั้งแรกของหลินฮวงในเขต3แม้เขาจะรู้มาบ้างจากคุณฟู่แต่นั่นก็เป็นข้อมูลจากหลายปีก่อนเขาคิดพักในโรงแรมและหาข้อมูลเกี่ยวกับเขต3เพิ่มด้วยตัวเองแต่เขาไม่คิดว่าไกด์นำเที่ยวจะถูกสงอมาหาเขาเองแน่นอนเขาใช้ประโยชน์จากพวกนี้ซุนปาและพวกเขาพาหลินฮวงไปโกดังร้างซึ่งเป็นจุดรวมพลของพวกเขาพวกเขาไม่กล้าพาหลินฮวงไปฐานหลักนายท่านโปรดถามทุกอย่างที่ท่านอยากรู้ เราจะตอบทุกอย่างที่เรารู้ซุนปาดึงเก้าอี้ออกมาให้หลินฮวงส่วนพวกเขาคอยยืนรอฟังคำถามพวกเขากังวลว่าหลินฮวงอาจฆ่าพวกเขามีคนอื่นในเมืองกวาดถูที่ทำแบบพวกแกไหมหลินฮวงถามคำถามแรกในทางทฤษฎีเขตหลักควรปลอดภัยกว่าเขต7แต่ทว่าเมืองกวาดถู ซึ่งเป็นเมืองเกรด A ในเขตหลักกลับดูปลอดภัยน้อยกว่าเมืองเกรด A ในเขต7เสียอีกมันต้องเป็นครั้งแรกของนายท่านอนในเขต3ซุนปายิ้มเมื่อได้ยินคำถามนั้นหลินฮวงจ้องเขาจากนั้นซุนปาก็หยุดยิ้มและเริ่มอธิบายจริงๆแล้วในเขต3นอกจากเมือง A1 A10 ที่จำต้องได้รับอนุญาตก่อนเข้า เมืองอื่นล้วนไม่ปลอดภัยเมืองกวาดถูเราไม่ใช่แค่เมืองเดียวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นหลินฮวงพบว่าคำตอบนั้นดูไร้สาระการที่ท่านไม่รู้ถือเป็นเรื่องปกติเพราะผู้คนนอกเขตหลักย่อมไม่รู้เกี่ยวกับมัน เขต3ถือเป็นเขตหลักต่อด้านนอก แต่มันก็แค่ดินแดนแห่งความวุ่นวายมีสำนักงานใหญ่ขององค์กรใต้ดินมากมายอยู่ที่นี่ในความเป็นจริง 80% ขององค์กรใต้ดินรวมถึงองค์กรชั้นนำล้วนตั้งรกรากอยู่ที่นี่หลินฮวงประหลาดใจรัฐบาลกลางเลือกหลับตาข้างหนึ่งกับเรื่องนี้หลินฮวงถามไม่พวกเขาอนุมัติมัน200ปีก่อนองค์กรกลางได้ทำข้อตกลงกับองค์กรมืดเพื่อละทิ้งเขต3จากด้านนอกเขต3ยังคงอยู่ภายใต้อาณาเขตของรัฐบาลกลางแต่แท้จริงแล้วมันคืออาณาเขตขององค์กรมืดทั้งหมดตอนนี้หลินฮวงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขต3ถึงมีความปลอดภัยต่ำเพราะเหตุนี้ซุนปาจึงกล้าประกาศว่าตะนองคืออีกาม่วงในที่สาธารณะหากนั่นเกิดขึ้นในเขต7บางคนอาจแจ้งถึงรัฐบาลกลางทันทีที่เขาเป่าประกาศงั้นเหล่าคนจากแผนกสาธารณสุขเองก็เป็นพอวกปลอมตัวมา หลินฮวงคิดว่าเจ้าหน้าที่พวกนั้นเป็นคนร้ายเขาไม่เคยเห็นใครเรียกค่าปรับเช่นนี้ในเขต7มาก่อนอย่างไรก็ตามเรื่องเช่นนี้กลับเกิดในอาณาเขตขององค์กรมืดพวกเขาถือเป็นเจ้าหน้าที่จริง ผมเดาแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนของรัฐบาลกลางชุนปายิ้มพลางอธิบายพวกเขามาจากอีกาม่วงหลินฮวงคาดการได้เนื่องจากซุนปาเองก็เป็นคนของอีกาม่วงใช่เมืองกวาดถูอยู่ภายใต้การควบคุมของอีกาม่วงซุนปายืนยันมีเมืองเกรด A 33 แห่งในเขต3นอกจากเมืองกวาดถูที่อยู่ภายใต้อีกาม่วงองค์กรใดที่ยึดครองเมืองอื่นสิ่งที่หลิน ฮวงถามไม่มีอยู่บนแผนที่เมือง A1 ถึง 10 อยู่ภายใต้รัฐบาลกลางเมือง A11 ถึง 13 เป็นของราชวงศ์เมือง A14 ถึง 15 เป็นของพวกนอกรีต A16 ถึง 17 เป็นของอีกาม่วงซุนป่าเล่าทีละเมืองโดยทั่วไปเมือง A11 27 ล้วนเป็นขององค์กรมืดชั้นนำขณะ A28 ถึง 33 เป็นขององค์กรมืดอื่นนอกจากราชวงศ์องค์กรมืดชั้นนำอื่นๆล้วนคล้ายคลึงกันในแง่ของความสามารถการจัดลำดับนั้นเกิดขึ้นตามเวลาข้อตกลงและไม่เกี่ยวกับขุมพลังของแต่ละองค์กรเมืองกวาดถูคือเมือง 3 A17 ซึ่งอยู่ภายใต้อีกาม่วงต่อมาหลินฮวงก็ได้ถามซุนปาอีก2คำถามก่อนออกมาซุนปาและพวกรู้สึกโล่งใจเมื่อ เห็นหลินฮวงหายไปพวกเขากลัวว่าหลินฮวงอาจฆ่าพวกเขาหลังถามจบหลังออกมาหลินฮวงก็เปิดใช้งานแหวนหัวใจจักรพรรดิของหลินเซี่ยและเข้าเช็คอินโรงแรมเขตใจกลางของเมืองแม้ความปลอดภัยจะแย่เมืองกวาดถูก็ยังมีประชากรมากกว่าเมืองเกรด A ในเขตต่อ7แม้กระทั่งมากกว่าเมืองหลวงขาวขจีเมื่อยืนบนระเบียงโรงแรมหลินฮวงก็รู้สึกสดชื่นขณะเฝ้าดูกลุ่มคนบินข้ามตึกสูงด้วยมอนสเตอร์บินผู้คนเองก็ใช้มอนสเตอร์บินในเมืองหลวงขาวขจีเช่นกันแต่ไม่มากเท่าที่นี่ส่วนใหญ่มีมังกรเป็นสัตว์ขึ้นในเมืองหลวงขาวขจีมันคือมังกรฟ้าขนาดเล็กที่มีท้า งอสีแดงเขียวหรือฟ้าแต่ทว่าหลินฮวงกลับเห็นมอนสเตอร์บินมากว่า20ประเภทหลังยืนบนระเบียงไม่ถึง3นาที มันเป็นภาพที่ชวนให้ดูสับสนเจ้ามังกรโง่หยุดมองก้นคนอื่นได้แล้ว ฉันให้อาหารแกกินไปแล้วไม่ใช่หรือไงหลินฮวงมองหญิงสาวที่ตะโกนใส่มังกรเธออย่างขบขัน มันเป็นหญิงสาวผมบลอนด์ที่กำลังขี่มังกรแดงมันกำลังมองก้นของหานทมินอย่างหลงไหลมันมองไปรอบๆอย่างฟุ้งซ่านขณะบินเป็นเส้นตรงทุกสิ่งที่ขวางทางมันล้วนถูกทำลายหลินฮวงขมวดคิ้วเมื่อมังกรแดงกำลังบินมาทางระเบียงเขาเจ้ามังกรโง่หยุดเดี๋ยวนี้มีคนอยู่ตรงนั้นหญิงสาวผมบลอนด์ตบหัวมังกร แต่มันกลับไม่สนใจทั้งหมดที่มันกำลังสนใจคือก้นของหานทมิฟา มันคิดกัดก้นงามนั่นสักครั้งในไม่ช้ามังกรก็บินมาทางระเบียงที่หลินฮวงยืนอยู่ สำหรับมังกรินฮวงและระเบียงก็แค่อุปสรรคเท่านั้นนอไม่ หญิงสาวปิดตาเธอและกรีดร้องงอเมื่อมังกรกำลังจะชนหลินฮวงอย่างไรก็ตามเธอกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างและหยุดมังกะระเธอเอาไว้เธอเกือบตกจากหลังมังกะระเธอลืมตาและเห็นนโลทมินที่กำลังจางหายไปชายหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้ามังกรเธอในขณะเดียวกันมังกรเธอก็ได้หมดสติไปแล้วและกำลังล่วงหล่นเพียงเมื่อพวกเธอเกือบถึงพื้นเธอก็ได้สติจากนั้นก็กระโดดและมาหยุดบนระเบียงหลินฮวงขอบคุณโชคดีจัง นายสามารถหยุดมันได้เธอรู้ว่ามังกรเธอแค่หมดสติไปอย่างไรก็ตาม เธออยากรู้เกี่ยวกับหลินฮวงเมื่อเธอสังเกตเห็นระดับพลังเขา มังกรเธอคือระดับเพลิงทองขณะชายหนุ่มตรงหน้าเธอเป็นแค่เพลิงแดงเหมือนกับเธอแต่เขากลับสามารถหยุดยั้งมังกะระเธอได้ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร กลุ่มคนก็ไล่ตามเธอมา พวกเขากำลังเรียกร้องค่าชดเชยสำหรับของที่มังกรเธอทำลายไปฉันขอโทษฉันจะชดใช้ให้เธอก้มหัวและขอโทษฝูงชนอย่างจริงใจ จากนั้นก็หันกลับมาและพูดกับหลินฮวงฉันขอโทษและจะมาขอบคุณนายอีกครั้งหลังชดเชยค่าเสียหายแล้วไม่จำเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยหลินฮวงส่ายหัวไม่ได้ ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้และเลี้ยงข้าวนายโดยไม่รอให้หลินฮวงตอบกลับเธอก็กระโดดลงและเรียกมังกรเธอกลับก่อนจากไปพร้อมผู้โชคร้ายงั้น เธอก็คือผู้ควบคุมหลินฮวงเลิกคิ้วเมื่อเห็นเธอเรียกมังกรกลับ ตอนที่622หญิงสาวที่ดื้อด้าน หลินฮวงวางแผนไปเยือนตลาดมืดหลังมื้อกลางวันแม้เขาจะได้รับข้อมูลมามากข้อมูลบางส่วนก็ยังต้องซื้อจากตลาดมืดรวมถึงที่ที่มอนสเตอร์กลายพันธุ์3ครั้งปรากฏประเภทของมอนสเตอร์และระดับพลังต่างๆในเขตอันตรายเหตุผลหลักที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกมาเขต3ก็เพื่อมองหามอนสเตอร์ไฟชีวิตเพียงเมื่อเขากำลังงอออกไปหลินฮวงก็สัมผัสได้ถึงใครบางคนคนนั้นกำลังยืนอ้อยอิงบนระเบียงชั้นนอเดียวกับเขาและเขาก็กำลังเข้ามาใกล้ห้องเขาเขาขมวดคิ้วขณะสังเกตระเบียงนั้นเขาไม่รู้ว่ามันคือโจรหรือใครอื่นในไม่ช้าคนคนนั้นก็มาถึงระเบียงเขาเพียงเมือน เขากำลังโจมตีเขาก็หรี่ตามองและตระหนักว่ามันคือหญิงสาวผมบลอนด์ที่เขาเห็นตอนเช้าเธอยืนอยู่ด้านหลังประตูเลื่อนบนระเบียงเธอรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นหลินฮวงแต่ในไม่ช้าก็โบกมือให้เขาอย่างเริงร่าฉันกลับมาแล้วหลินฮวงส่ายหัวและเปิดประตูระเบียงให้เธอทำไมไม่ใช่ประตูหน้าฉันก็อยากอยู่แต่ฉันไม่รู้ชื่อนายและหมายเลขห้องนาย ดังนั้นฉันจึงต้องมาทางเดิม โรงแรมนี่มีระเบียงเหมือนกันไปหมด ฉันลืมว่านายอยู่ห้องไหน ดังนั้นฉันจึงต้องมองดูทีละระเบียง โชคดีจัง ฉันมาถูกชั้นด้วยเธออธิบายว่าทำไมถึงมาคอยด้อมด้อมมองมองระเบียงแต่ละห้องเข้ามาสิหลินฮวงต้อนรับเธอเข้าห้องโอ้มันไม่มีอะไรพิเศษเลยฉันไม่ขอเลือกอยู่ที่นี่จะดีกว่าเธอกวาดตามองขณะเข้ามาและแสดงความคิดเห็นมันไม่เลวหลินฮวงกล่าวสั้นๆไม่อยากอยู่ในหัวข้อนี้อีกไหนเธอบอกว่าจะมาพรุ่งนี้ฉันเบื่อ ดังนั้นเลยรีบมาเธอมองหลินฮวงไม่ได้งั้นหรอฉันมีเรื่องต้องทำตอนบ่ายหลินฮวงไม่กังวลที่จะตอบคำถามเธอไปกินข้าวเที่ยงกันฉันเลี้ยงเองฉันกินแล้วหลินฮวงขี้กล่องข้าวในถังขยะเขามันเลยเที่ยงมาชั่วโมงแล้ว ดังนั้นร้านอาหารโรงแรมจึงเต็มเขาจึงสั่งอาหารข้างนอกและกินในห้องเขาแทนหญิงสาวคิดว่าหลินฮวงแค่เกรงใจแต่ก็ตระหนักว่าเขาพูดความจริงเมื่อเห็นกล่องอาหารเที่ยงฉันจะเลี้ยงมือหรูนายเองเธอมองหลินฮวงพลางคิดว่าหลินฮวงนั้นจนตัดสินจากห้องที่เขากำลังพักรวมถึงอาหารไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีแต่ฉันมีเรื่องต้องทำจริงๆหลินฮวงเปิดประตูเข้าบ่งบอกว่าเขาอยากให้เธอออกไปนายกำลังจะไปไหนฉันสามารถไปกับนายได้เนื่องจากฉันไม่มีอะไรทำพอดีเธอเป็นคอนับประมาทและไม่กลัวว่าหลินฮวงอาจเป็นผู้ค้ามนุษย์หลิน ฮวงคิดว่าเธอต้องมาจากตระกูลร่ำรวยเนื่องจากเธอสามารถใช้ทักษะทางสังคมได้แย่มากฉันกำลังไปตลาดมืด มันไม่ใช่สถานที่สำหรับผู้หญิงอย่างเธอคนที่ไปตลาดมืดมักเป็นคนจากองค์กรมืดหลินฮวงคิดว่าเธออาจกลัวหากเขากล่าวเช่นนั้นแต่เธอกลับตอบสนองในอีกทางโอ้ตลาดมืดฉันไม่เคยไปที่นั่นเลย พ่อและพี่สาวไม่ยอมให้ฉันไปที่นั่นฉันไม่อาจหาสถานที่นั่นได้ด้วยตัวเอง ฉันเคยได้ยินว่ามีของดีๆมากมายในตลาดมืดและมักอยากไปที่นั่นมาตลอด เนื่องจากนายกำลังไปงั้นก็พาฉันไปด้วยสิเธอมองหลินฮวงอย่างคาดหวังฉันมีธุระต้องทำที่ตลาดมืดมันไม่สะดวกจะพาเธอไปด้วยหลินฮวงปฏิเสธทันทีเขาเริ่มคิดว่าหญิงสาวคนนี้รับมือได้ยากกว่าซุนปาเสียอีกก็แค่พาฉันไปตลาดมืดนายสามารถไปทำธุระได้ส่วนฉันจะเดินเล่นด้วยตัวเองเราค่อยพบกันที่ทางเข้าแล้วฉันจะพานายไปหาอะไรกินฉันจะมาหานายทุกวันจนกว่านายจะพาฉันไปด้วยเธอยืนกรานสิ่งที่ฉันทำตอนเช้าก็แค่การป้องกันตัวเองเธอไม่ต้องคิดจริงจังหลินฮวงไม่คิดว่าเธอจะดื้อด้านมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับนายแต่ไม่ใช่กับฉัน เธอกล่าวอย่างจริงจังหากนายไม่ช่วยฉันไว้ตอนเช้ามังกรโง่ของฉันคงทำลายของไปมากกว่านี้และฉันคงต้องจ่ายค่าเสียหายเพิ่มยิ่งไปกว่านั้นมังกรโง่ฉันอาจเผลอฆ่าคนตายด้วยซ้ำและฉันต้องถูกพ่อกักบริเวณฉันเกลียดการกักบริเวณนอกจากนี้พ่อฉันยังสอนว่าคนเราต้องรู้จักบุญคุณนายช่วยฉันไว้มาก ดังนั้นฉันต้องขอบคุณนายจากใจจริงหากนายไม่ยอมรับมัน นี่ข้างนี้ก็จะอยู่ในใจฉันตลอดไปหลังได้ยินเรื่องยาวหลินฮวงก็ไม่อยากเถียงกลับเพราะเขารู้ว่าหากเขาทำเธอคงไม่ยอมจบง่ายๆเขาคิดเกี่ยวกับมันและค่อยๆพยักหน้าก็ได้ฉันจะพาเธอไปตลาดมืดแต่เธอจะต้องฟังฉันอย่าวิ่งเล่นรอฉันอยู่กับในระหว่างที่ฉันทำธุระฉันจะพาเธอไปเดินเล่นเองเมื่อฉันเสร็จธุระหลังมื้อเย็นเธอก็กลับบ้านและแซ่รงทำเป็นไม่เคยรู้จักฉันและฉันไม่รู้จักเธอแม้เธอจะดูไร้เดียงสาหลินฮวงก็ยังระมัดระวังทุกเมื่อที่มีคนเข้าใกล้เขาเพราะคุณฟู่การปลอมตัวเขามักได้ผลกับผู้คนที่ต่ำกว่าระดับจักรพรรดิ แต่คนที่มีทักษะพิเศษก็ยังสามารถมองผ่านการปลอมตัวเขาได้ตกลงหญิงสาวผมบลอนด์พยักหน้าอย่างตื่นเต้นโอ้ใช่ฉันลืมแนะนำตัวเองเลยฉันชื่อเหยาฮวนฮวนเธอยื่นมือออกมาหลินฮวงตระหนักว่าเธอไม่ค่อยสนใจสิ่งที่เขากล่าวนักเขาบอกเธอให้แซงทำเป็นไม่รู้จักกันแต่ตอนนี้เธอกลับแนะนำตัวเองเขาไม่มั่นใจว่าเธอจงใจหรือเปล่าวู่หมิงเขาจับมือเธอทำไมชื่อนายเป็นแบบนั้นสองมันไม่ดูเหมือนชื่อเลยหมิงคืออะไรกันไม่ใช่ว่าหมิงนั้นมาจากกวนหมิงฉันขอเรียกนายว่าเสี่ยวหมิงได้ไหมหมิงน้อยหลินฮวงเมินคำถามเธอและเดินออกจากห้องปิดประตูด้วยเขาบอกเหยาฮวนฮวนด้านหลังเขา ตอนที่623ค่ะ หลินฮวงพบตำแหน่งของตลาดมืดจากซุนปามันอยู่ใกล้ถนนแสนวุ่นวายทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเขาอัญเชิญสายฟ้าและขี่มันเมื่อออกจากโรงแรมเหยาฮวนฮวนประหลาดใจเมื่อเห็นเขาอัญเชิญมอนสเตอร์บินออกมานายก็เป็นผู้ควบคุมเหมือนกันหลินฮวงพยักหน้าเขารู้อยู่แล้วว่าเหยาฮวนฮวนคือผู้ควบคุมเมื่อพบกันตอนเช้าบังเอิญจังฉันเองก็เหมือนกัน เหยาฮวนฮวนดูเหมือนจะคิดว่าพวกเขามีอะไรเหมือนกันซึ่งทำให้ตอนนี้พวกเขาสนิทกันยิ่งขึ้น จากนั้นเธอก็อัญเชิญมอนสเตอร์บินนกทวีตบางทีเธอคงกังวลว่ามังกรเธออาจทำลายข้าวของอีกครั้ง เธอจึงไม่อัญเชิญมันมอนสเตอร์บินเธอคือมอนสเตอร์กลายพันธุ์สองครั้งนกทวีตมันเปล่งเสียงร้องดังเมื่อถูกอัญเชิญนกทวีตรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อผู้คนมองมาที่มัน เพียงเมื่อมันจะส่งเสียงอีกครั้งมันก็สังเกตเห็นสายฟ้าที่เหลือบมองมันอยู่ไม่ไกลมันหยุดส่งเสียงและก้าวไปข้างๆสายฟ้าแตกต่างจากนกขนเกลียวเพราะมันคือนักล่าแสนอำมหิตขณะนกทวีตคือสัตว์เลี้ยงที่มีเสียงไพเราะแม้พวกมันจะเป็นมอนสเตอร์กลายพันธุ์สองครั้งและมีระดับพลังเท่ากันสายฟ้าก็ยังเหนือกว่านกทวีตมากนับประสาอะไรกับตอนที่สายฟ้าอยู่ในระดับนิรันดร์ขั้นหนึ่งอย่างตอนนี้ทำไมเธอถึงดูหวาดกลัวนัก เสี่ยวหงเหยาฮวนฮวนสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของสัตว์เลี้ยงเธอและลูบปีกมันด้วยรอยยิ้มนกทวีตรู้สึกเศร้าใจและเมินเฉยเหยาฮวนฮวนโดยการหันหน้าหนีไปกันเถอะหลินฮวงตบหลังสายฟ้าและบินไปในท้องฟ้าเหยาฮวนฮวนขี่นกทวีตและไล่ตามหลินฮวงไปเมื่อหลินฮวงขึ้นขี่สายฟ้าเขาก็คิดได้ว่าเขายุ่งจนลืมดูแลคู่หูเก่าเขาไปเลย เขาวางแผนใช้กาดเลื่อนขั้นเพื่อให้มันกลายพันธุ์3ครั้ง จากนั้นก็ใช้กาดเกิดใหม่และกาดโลหิตข้นหลังทุกอย่างสมบูรณ์สายฟ้าควรผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงเขาได้ใช้กาดเลื่อนขั้น กาดเกิดใหม่และกาดโลหิตข้นไปมากก่อนหน้า ดังนั้นเขาจึงพับเก็บเรื่องนี้ไปก่อนตอนนี้เขาเหลือรางวัลสุ่มกาดอีก340ใบเขาจะได้รางวัลสังหารข้ามขั้นอีกครั้งหลังเลื่อนเป็นเพลิงฟ้าในอีกไม่กี่วันและเขาคงมีกาดสุ่มเพิ่มมากขึ้นเมืองกวาดถูเกือบมีขนาดเท่ากับเมืองหลวงขาวขจีซึ่งก็คือ15ล้านตารางกิโลเมตรมันเกือบเทียบเท่ากับรัสเซียบนโลกระยะจากโรงแรมไปตลาดมืดนั้นห่างกัน 2,500 กิโลเมตรและพวกเขาก็ใช้เวลากว่า40นาทีสายฟ้าร่อนบนตึกระฟ้าตามคำสั่งหลินฮวงจากนั้นเขาก็ลูบปีกสายฟ้าและเรียกมันกลับสัตว์เลี้ยงในนิสัยดีมากเหยาฮวนฮวนอิจฉาจากนั้นเธอก็ให้ถั่วเยล ลี่กับนกเธอและเรียกมันกลับมันคือครั้งแรกที่หลินฮวงได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ควบคุมและมอนสเตอร์อัญเชิญและเขาก็พบเรื่องน่าสนใจกาดมอนสเตอร์ทั้งหมดเขาไม่ต้องกินไม่เหมือนกับมอนสเตอร์ทั่วไปพวกมันต้องกินและขับถ่ายทุกวันแม้มอนสเตอร์ทุกตัวของเขาจะมีนิสัยต่างกันพวกมันก็ยังไม่ฉุนเฉียวอย่างนกทวีตตนนี้หรือเมินเฉยคำสั่งอย่างมังกรในตอนเช้าโดยทั่วไปพวกมันมักเชื่อฟังทุกคำสั่งของหลินฮวงเมื่อเขาคิดได้หลินฮวงก็คิดว่าเขาอาจไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้ควบคุมแม้เหยาฮวนฮวนจะถูกทรมานโดยสัตว์เลี้ยงเธอเป็นคระ งงคราวแต่ด้วยวิธีที่เธอสื่อสารกับพวกมันแม้จะไม่ใช่ผู้ควบคุมที่โดดเด่นเธอก็ยังมีคุณสมบัติมากกว่าหลินฮวงในหลายด้านไปกันเถอะจากนั้นหลินฮวงก็ละสายตาจากเธอและมองถนนด้านล่างงั้น มันก็อยู่ในถนนด้านล่างนี่คนเยอะมากเหยาฮวนฮวนเรียกนกเธอกลับและมองตามหลินฮวงอย่างไรก็ตามเธอกำลังมองถนนแสนวุ่นวายข้างตลาดมืดตามฉันมาหลินฮวงกระโดดและลงถึงพื้นอย่างสง่างามเหยาฮวนฮวนร้องกรีดและตามเขาโดยการกระโดดลงตามขอบตึกในไม่ช้า เธอก็ลงมาถึงพื้นจากนั้นหลินฮวงก็เดินไปในตลาดมืดที่อยู่ห่างออกไป10 เมตรตามด้วยเหยาฮวนฮวนที่มีสีหน้าตื่นเต้นเมื่อพวกเขามาถึงทางเข้าเหยาฮวนฮวนก็มองถนนแสนวุ่นวายด้านหลัดงอเธอรู้สึกผิดหวังโอ้ไม่ใช่ทางนั้นหรอกเหรอตามฉันมาอย่ามัวแต่เหม่อมันจะไม่ใช่ปะยาหาฉันหากผู้ค้ามนุษย์จับตัวเธอไปหลินฮวงเตือนและเดินเข้าไปในซอยมืดข้างหน้าผู้ค้ามนุษย์สออะไรกันนายคิดว่าฉันเป็นเด็ก3 ขวบหรือไงเหยาฮวนฮวนหัวเราะหลินฮวงมองท่าทีแสนใสซื่อของเธอมีผู้ค้ามนุษย์จริงๆเหยาฮวนฮวนตกตะลึงเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าจริงจัง แน่นอนนี่คือตลาดมืด ทุกร้านค้าสามารถทำธุรกิจค้ามนุษย์ได้หลินฮวงเผยความจริง หากพวกมันกล้าแตะต้องฉันฉันก็จะให้มังกรโง่ของฉันกัดพวกมันซะเหยาฮวนฮวนยังคงประมาทมันจะดีกว่าหากเธอไม่ปล่อยมังกรนั่นออกมาไม่อย่างนั้นเธอคงถูกติดตามในตลาดมืดนี้มันอาจมีระดับนิรันดร์และแม้กระทั่งจักรพรรดิอยู่สำหรับพวกเขามังกรเธอคือสมบัติอย่าแสดงความมั่งคั่งเธอออกมาที่นี่ไม่อย่างนั้นเธอจะตกอยู่ในปัญหาหลินฮวงกล่าวเพียงเมื่อเหยาฮวนฮวนอยากโต้แย้งประตูบ้านตรงหน้าก็เปิดชายหนุ่ม5 คนแต่งตัวเหมือนพวกอันธพาลเดินออกมาทั้งหมดคือเพลิงทองคอ5ผู้ชายเก็บผู้หญิงไว้ค่อยสนุกกับเธอทีหลังหัวหน้าผมบลอนด์และเจาะจมูกเหลือบมองหลินฮวงและจ้องเหยาฮวนฮวนเขม็งกลุ่มชายหนุ่มรอบเขาต่างย้อมสีสันฉูดฉาดพวกเขาเองก็เจาะจมูกเช่นกันไสหัวไปหลินฮวงไม่ถอยหนีในตลาดมืดการแสดงท่าทีอ่อนแอหมายถึงปัญหาแน่นอน คุณต้องมีความสามารถพอไม่อย่างนั้นคุณจะได้กลับออกไปแค่ร่างไร้วิญญาณการฆ่าคือข้อห้ามในทุกเมืองเว้นแต่ตลาดมืดว้าว คิดอยากทำตัวเป็นวีรบุรุษที่นี่สองจากนั้นหัวหน้าผมบลอนด์ก็มองหลินฮวงด้วยความขบขันแกจะไม่มีโอกาสหากไม่รีบหนีไปซะตอนนี้หลินฮวงจ้องหัวหน้าและเมินเฉยคนอื่นฆ่ามันซะฆ่านางผู้หญิงนี่ไปด้วย เราค่อยสนุกกับศพเธอก็ได้หัวหน้าผงะไปกับการข่มขู่ แต่ในไม่ช้าก็ได้สติเหยาฮวนฮวนหวาดกลัวเมื่อเห็นกลุ่มชายหนุ่มเดินมาหาเธอเธอคิดอัญเชิญมังกรเธอทันใดนั้นแสงสีแดง5 สายก็สว่างวูบในอากาศเมื่อหลินฮวงยกมือเกิดรูขนาดเท่านิ้วโป้งบนหน้าผากของชายหนุ่มทั้งห้า จากนั้นพวกเขาก็ล้มลงหลังฆ่าทั้งห้าในชั่วอึดใจหลินฮวงก็ขยับนิ้วเขาและถอดแหวนหัวใจจักรพรรดิพวกเขาด้วยพลังจิต จากนั้นก็เก็บแหวนไปพวกเขาตายแล้วเหยาฮวนฮวนตกใจเมื่อเห็นศพบนพื้นซึ่งยังคงหลั่งเลือดอยู่ไปกันเถอะหลินฮวงไม่สนใจเหยาฮวนฮวนและทำท่าให้เธอตามมาเขาเดินข้ามศพบนพื้นไปอย่างเฉยชาเหยาฮวนฮวนมองหลินฮวงที่กำลังเดินนำหน้าไปและรีบวิ่งตามหลังเขาหลังลังเลสักพัก ตอนที่624การซื้อของในตลาดมืด เนื่องจากเพลิงทองทั้งห้าถูกฆ่าในพริบตาเหล่าเจ้าของร้านและคนอื่นที่มาดูการแสดงจึงกลับร้านไปพวกเขาดำเนินกิจวัตรพวกเขาต่อและแซงทำเป็นไม่เห็นอะไรนอกจากการแสดงความสามารถอันน่าทึ่งหลินฮวงยังส่งข้อความถึงทุกคนว่าเขาคืออัจฉริยะระดับเพลิงแดงที่มีความสามารถของระดับนิรันดร์ทุกคนรู้ว่าอัจฉริยะเช่นนี้ย่อมต้องเป็นสมาชิกแกนหลักขององค์กรชั้นนำคนที่กล้าแต่ต้องเขาต้องพอบอกกับความตายสุดสะพรึงหลินฮวงพาเหยาฮวนฮวนเดินลึกไปในซอยทันทีที่พวกเขาหายไปหลายคนก็พุ่งไปทางศพในเวลาไม่ถึงวินาทีศพก็ถูกเอาตัวไปและเห็นคน สองคนที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งศพสำหรับคนทั่วไปศพมนุษย์นั้นไร้ประโยชน์แต่ทว่ามีธุรกิจมากมายในตลาดมืดมันอาจเป็นของล้ำค่าหากขายให้พวกนักเชิดหุ่นหรือแม่มดศพมนุษย์ระดับเพลิงทองสามารถขายได้ในราคาสูงยิ่งกว่าศพมอนสเตอร์ระดับเพลิงทองแน่นอนหลินฮวงไม่รู้เกี่ยวกับมันแม้เขาจะรู้เขาก็ยังไม่ขายศพอยู่ดีเมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงถนนหลักของตลาดมืดมีร้านค้ามากมายอยู่ที่นี่แต่ธุรกิจกลับชะลอตัวนับรวมหลินฮวงและเหยาฮวนฮวนจำนวนของผู้มาเยือนกลับน้อยกว่าครึ่งของจำนวนร้านค้าเสียอีกมันเนีย บอมากเมื่อเธอเดินเข้ามา เธอไม่ได้พูดเลยจนกระทั่งได้เห็นตลาดมืดที่แท้จริงการค้าขายส่วนใหญ่ทำแบบออนไลน์แล้ว ดังนั้นจึงมีคนมาเดินบนตลาดน้อยลงหลินฮวงหันไปมองและอธิบายงั้นทำไมนายไม่ทำแบบออนไลน์เหยาฮวนฮวนถามมีพวกต้มตุ๋นหลายคนที่ขายของปลอมและข้อมูลปลอมฉันชอบซื้อของที่ร้านค้ามากกว่าหลินฮวงอธิบายอย่างอดทนแต่หากมีพวกต้มตุ๋นที่ร้านละพวกเขาอาจปิดร้านหนีไปหลังโกงนายเหยาฮวนฮวนตั้งใจล้วงลึกหากนั่นเกิดขึ้นฉันก็จะพยายามหาคนโกงเมื่อฉันมีเวลาและให้พวกมันต้องชดใช้แม้น้ำเสียงของหลินฮวงจะสงบเหยาฮวนฮวนก็สามารถสัมผัสถึงความเย็นชาในน้ำเสียงได้เธอนึกถึงศพตรงทางเข้าตลาดมืดในทันใดนายมักฆ่าคนเสมอเหยาฮวนฮวนถามหลังเงียบไปสักพักหากฉันไม่ทำพวกมันก็จะฆ่าฉันหลินฮวงไม่ได้ตอบคำถามเธอตรงๆนี่ทำให้นายปฏิเสธจะบอกชื่อจริงกับฉันนายกลัวว่าฉันอาจมาเพื่อฆ่านายเหยาฮวนฮวนรู้ว่าเขาบอกชื่อปลอมกับเธอเธอแค่แกล้งทำเป็นเชื่อเขามีคนมากมายที่อยากฆ่าฉัน ดังนั้นฉันจึงต้องระวังตัวหลินฮวงยอมรับว่าเขาตั้งกำแพงใส่เธอพวกเขาเงียบไปหลังพูดจบในไม่ช้าหลินฮวงก็พบร้านขายข้อมูลที่ซุนปาบอกเขารอฉันอยู่ด้านหน้า อย่าเดินไปไหนและสร้างปัญหามีคนอย่างอันธพาล5คนหน้าทางเข้าอีกเยอะและทรงพลังยิ่งกว่านั้นหลินฮวงเตือนเหยาฮวนฮวนอีกครั้งเมื่อเดินเข้าไปในร้านจากนั้นหลินฮวงก็ตามเจ้าหน้าที่หญิงไปในห้องมีสุภาพสตรีวัย30ตอนต้นนั่งอยู่ในห้อง เธอมีร่างกายแสนยั่วยวนระดับพลังเธอดูเหมือนจะถูกปกปิดด้วยสมบัติ ดังนั้นหลินฮวงจึงไม่อาจสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายเธอคุณหลินคุณอยากรู้อะไรเธอเปล่งเสียงหวานเป็นพิเศษซึ่งทำให้หลินฮวงรู้สึกสบายใจเธอไม่ได้ใช้ทักษะลุ่มหลงอะไรแต่เสียงเธอนั้นโดดเด่นตามธรรมชาติผมอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดของมอนสเตอร์กลายพันธุ์3ครั้งระดับเพลิงสวรรค์และนิรันดร์ในเขต3นอกจากนี้ผมยังต้องการรายละเอียดทั้งหมดของเขตอันตรายและแดนต้องห้ามรวมถึงมอนสเตอร์ในนั้นหลินฮวงบอกตรงๆเธอเลิกคิ้วขึ้นและยิ้มมีคนไม่มากที่ขอข้อมูลเช่นนี้ มันเป็นข้อมูลจำนวนมหาศาลและฉันก็ต้องใช้เวลาเพื่อรวบรวมพวกมัน ทางเราขอเป็นพรุ่งนี้ได้หรือไม่ได้หลินฮวงพยักหน้ามีอะไรที่คุณต้องการอีกหรือไม่หญิงสาวถามหลินฮวงคิดเกี่ยวกับมันและพยักหน้ารายละเอียดทั้งหมดขององค์กรในเขต3นั่นเป็นเรื่องยาก ฉันสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองเกรด AC ได้แม้กระทั่งข้อมูลของเมืองเกรด C ก็ยังยากแล้วนับประสาอะไรกับเมืองเกรด D แต่มันดูเหมือนว่าไม่มีองค์กรใดอยากยึดครองเมืองเกรด D เธออธิบายแค่เมืองเกรด AC ก็พอหลินฮวงพยักหน้าหากคุณไม่รีบคุณจะได้พวกมันทั้งหมดในพรุ่งนี้หญิงสาวยิ้มให้หลินฮวงได้หลังโอนเงินหลินฮวงก็ให้เบอร์ติดต่อของหลินเชี่ยแค่ส่งข้อความมายังหมายเลขนี้ทางเรายินดีให้บริการคุณหลินหลินฮวงจากไปหลังได้ยินเสียงหวานในไม่ช้าเขาก็ตระหนักว่าเหยาฮวนฮวนไม่อยู่ตรงด้านหน้าอีกต่อไป เขาขมวดคิ้วและถามเจ้าหน้าที่ที่พาเขาไปในห้องผู้หญิงที่มากับผมไปไหนเธอไปในห้องแลกเปลี่ยนอื่นหลังคุณเข้าไปเจ้าหน้าที่อธิบายในไม่ช้าเหยาฮวนฮวนก็กลับมาฉันบอกให้เธออยู่กับที่ฉันได้ยินจากเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาขายข้อมูลทุกอย่าง ฉันมีบางสิ่งอยากถามพอดี ยิ่งไปกว่านั้นฉันก็ไม่ได้ออกไปจากร้านนี้นั่นไม่ถือว่าผิดคำพูดเหยาฮวนฮวนปฏิเสธหลินฮวงไม่อยากเถียงกับเธอหลังออกร้านหลินฮวงก็เดินซื้อของที่ตลาดมืดกับเหยาฮวนฮวนตามสัญญา เธอหยุดทุกเมื่อที่เห็นของน่าสนใจราวกับเด็กอยากรู้อยากเห็นไปทั่วหลังซื้อของอยู่หลายร้านเหยาฮวนฮวนก็ซื้อของแปลกๆมามาก เธอกล่าวว่าเธอใช้เงินจนหมดแล้วหลังซื้อของที่เธอบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในที่สุดพวกเขาก็ออกจากตลาดมืดเมื่อถึงเวลา6 โมงเย็นเหยาฮวนฮวนฉายแผนที่ตั้งพิกัดและอัญเชิญนกทวีป จากนั้นก็โบกมือให้หลินฮวงอไปกันฉันจะพานายไปกินของดีๆเอง ตอนที่625เด็กจากตระกูลร่ำรวย มันเป็นที่แน่ชัดว่าเหยาฮวนฮวนมาจากตระกูลร่ำรวยเพราะเธอพาหลินฮวงมาร้านอาหารหรูที่เรียกว่าภัตตาคารกวาดถูร้านอาหารดูคล้ายพระราชวังโออาและตกแต่งคล้ายพระราชวังที่จักรพรรดิทรงประทับอยู่ทุกมุมของร้านล้วนได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันหลินฮวงลอบค้นหาผ่านนอเครือข่ายหัวใจและพบว่ามันถูกเปิดขึ้นโดยกึ่งเทพร้านอาหารคือสมบัติกึ่งเทพคล้ายสำนักงานใหญ่รัฐบาลกลางในเขต7มันยังเป็นร้านอาหารแห่งแรกในเมืองกวาดถูและติดอันดับ9ในเขต3มันมีชื่อเสียงจากปากต่อปากและเลื่องลือไปทั่วข้อเสียเพียงอย่างเดียวของร้านอาหารคือราก หาของมันนั้นสูงมาก แน่นอนเกือบทุกอย่างล้วนมีที่นี่รวมถึงมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิกลายพันธุ์2ครั้งตราบเท่าที่มีคริสตัลชีวิตพอพวกเขาสามารถสั่งได้แม้กระทั่งมอนสเตอร์กลายพันธุ์3ครั้งหรือมอนสเตอร์เลือดมังกรอย่างไรก็ตามมอนสเตอร์เช่นนั้นย่อมมีราคาสูงกว่าการซื้อแบบเป็นๆจากผู้ควบคุมเหยาฮวนฮวนดูเหมือนลูกค้าประจำเธอพาหลินฮวงตรงไปชั้น3และขอห้องส่วนตัวเขาตกใจเมื่อเห็นราคาบนเมนูราคาของจานเนื้อเทียบได้กับศพมอนสเตอร์3ส่วนบนตลาด ผลกำไรของร้านอาหารต้องสูงมากตัวอย่างเช่นหมูป่าโตเต็มวัยที่มีน้ำหนักกว่า5ตันและเนื้อมันก็มีถึง 70% ของร่างกายหากเอากระดูกออกและนับแค่เนื้อชั้นดีก็จะมีแค่ 35% ซึ่งก็คือ 1.75 ต้น สมมติว่าจานเนื้อหมูทอดมีน้ำหนัก 0.5 กิโลเมตรหมูป่าตัวหนึ่งก็จะเทียบเท่ากับ 3500 จานยิ่งไปกว่านั้นกระดูกมันยังสามารถนำไปทำซุปทำหมู3ชั้นและบาร์บีคิวได้อีกด้วยผลกำไรจะต้องมากกว่าพันเท่า การหักค่าแรงและค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ไม่ได้ทำให้ผลกำไรมันลดลงมากนักพวกเขาสั่งมา4จานและซุปถ้วยหนึ่งสำหรับมื้อเย็นมันมีค่าใช้จ่ายกว่า 5,000 คริสตัลชีวิตสมบัติกรด3ยังมีราคาแค่ 4,000 คริสตัลชีวิตขณะ 5,000 คริสตัลชีวิตต่อสามารถซื้อสมบัติเกรด3แบบสั่งทำได้หลินฮวงอาจที่จะให้เหยาฮวนฮวนจ่ายดังนั้นเขาจึงเดินไปเพื่อจ่ายเงินโดยอ้างกับเธอว่าปวดฉี่จากนั้นพนักงานก็บอกเขาว่ามื้อเย็นเขานั้นฟรีหลินฮวงประหลาดใจเพราะเขาไม่รู้ว่าเหยาฮวนฮวนจะเป็นคนใหญ่โตเช่นนี้เขากลับไปห้องส่วนตัวบนชั้น3โดยไม่ถามอะไรเพิ่มเขาไม่คิดหาอะไรเพิ่มเกี่ยวกับตัวตนเธอเพราะพวกเขาคงไม่ได้เห็นหน้ากันอีกไม่สำคัญว่าตัวตนเธอจะน่าสนใจแค่ไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องของงอเขาเหยาฮวนฮวนไม้รู้ว่าเขาพยายามจ่ายเงินมันตลกที่รู้ว่าระดับเพลิงแดงไม่อาจอั้นฉี่ได้หลังกินข้าวไปมื้อเดียวแต่เธอก็แซงไม่สนใจมันเป็นตอน 2 ทุ่มเมื่อพวกเขากินอาหารเย็นเสร็จและท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้วขอบคุณสำหรับมื้อเย็นนะหลินฮวงกล่าวหลังสังเกตเห็นเธอวางตะเกียบลงมันเป็นยังไงบ้างอร่อยใช่ไหมละเหยาฮวนฮวนพอใจมากดีมากฉันจะเลี้ยงนายอีกหากนายอยากฉันจะออกจากเมืองกวาดถูในอีก2 วันหลินฮวงวางแผนออกไปหลังได้รับตำแหน่งของมอนสเตอร์นายจะไปไหนเหยาฮวนฮวนถามทันทียังไม่แน่ใจฉันจะตัดสินใจพรุ่งนี้หลังได้รับข้อมูลหลินฮวงกล่าวอย่างตรงไปตรงมานายจะกลับมาไหมเหยาฮวนฮวนถามอย่างคาดหวังไม่แน่ใจโอ้เหยาฮวนฮวนดูหมองลงหลังได้ยินเมื่อพวกเขาเดินออกจากร้านอาหารเหยาฮวนฮวนก็ยืนตรงทางเข้าและถามหลินฮวงนายจะบอกชื่อจริงกับฉันได้ไหมหลินฮวงลังเลก่อนพยักหน้าฉันชื่อหลินเชี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวตนใหม่เหยาฮวนฮวนจึงไม่อาจหาอะไรได้นอกจากนี้เขายังจะออกจากเมืองในไม่ช้าไม่มีทางที่เธอจะ พบตัวเขาอีกฉันจะจำเอาไว้เหยาฮวนฮวนพยักหน้าก่อนคว้ามือหลินฮวงและแนะนำตัวเธออีกครั้งฉันชื่อเหยาฮวนฮวนนับจากนี้ไปเราคือเพื่อนกันหลินฮวงอยากดึงมือออกแต่เขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เหยาฮวนฮวนทำเหนือความคาดหมายเขา ฉันต้องกลับบ้านแล้วไม่อย่างนั้นฉันจะโดนดุเอาได้หวังว่าเราจะได้พบกันอีกในอนาคตนะเหยาฮวนฮวนถอนมือเธอและอัญเชิญประตูมิติสีขาวเธอก้าวเข้าไปและโบกมือลาหลินฮวงยิ้มและส่ายหัวพลางเฝ้าดูเหยาฮวนฮวนหายไปพร้อมกับประตูมิติเธอเป็นคนประหลาดกว่าที่เขาคิดจากนั้นเขาก็อัญเชิญประตูมิติเขาและหา ยาวไปหลังกลับโรงแรมและอ่านข่าวจนถึง5 ทุ่มเขาก็เตรียมเข้านอนแต่ทว่าบางอย่างกลับดึงดูดความสนใจเขาเสียก่อนมีพาดหัวข่าวหนึ่งเขียนว่าเจ้าหญิงน้อยกำลังออกเดทกับชายแปลกหน้าตอนกลางคืนและมีรูปเขากำลังจับมือกับเหยาฮวนฮวนตรงทางเข้าภัตตาคารกวาดถูเจ้าหญิง หลินฮวงแต่ข่าวอย่างสงสัยมีอยู่3ประโยคในข่าวท้ายที่สุดหลินฮวงก็รู้ตัวตนแท้จริงของเหยาฮวนฮวนเธอคือบุตรสาวของตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเมืองกวาดถูแม้เมืองกวาดถูจะอยู่ภายใต้อีกาม่วงตระกูลเหยาก็คือตระกูลอันดับหนึ่งที่อยู่ในเมืองมากว่า700ปีและยังเป็นตระกูลผู้ควบคอ อุ้มอีกด้วยในเขต3นอกจาก8ตระกูลชั้นนำตระกูลเหยาคือตระกูลชั้นหนึ่งพวกเขามีสถานะสูงส่งเพราะอยู่ในเมืองกวาดถูมาหลายปีแม้กระทั่งอีกาม่วงยังต้องหลีกเลี่ยงเพราะพวกเขาคือตระกูลราชวงศ์อย่างแท้จริงกึ่งเทพอผู้ก่อตั้งร้านอาหารคือปู่ของเหยาฮวนฮวนตอนนี้ในที่สุดหลินฮวงก็เข้าใจว่าทำไมเหยาฮวนฮวนถึงกินฟรีเธอคือสมาชิกที่เด็กสุดในตระกูลด้วยวัยแค่17ปี เธอมีพี่สาวชื่อเหยาหลานและทั้งคู่ก็คือบุตรสาว2คนที่อายุน้อยสุดของตระกูล ดังนั้นพวกเธอจึงสูงส่งอย่างมาก พวกเธอถูกเรียกว่าเจ้าหญิงใหญ่และเจ้าหญิงน้อยในเมืองกวาดถูสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าหญิงน้อยคือเธอมักได้รับมอนสเตอร์อัญเชิญใหม่ทุก6เดือน เมื่อเธอได้รับมอนสเตอร์ใหม่เธอจะทำลายเมืองแต่ทว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเพราะเธอยังควบคุมมอนสเตอร์ไม่ได้มังกรที่หลินฮวงพบก่อนหน้าคือมอนสเตอร์ใหม่ของเธอตอนแรกไม่มีใครกล้าขอค่าชดเชยเพราะตระกูลเหยาคือตระกูลและราชวงศ์อย่างไรก็ตามเธอมักเริ่มชดเชยด้วยตัวเองและมักจ่ายถึง2เท่าของความเสียหายตั้งแต่นั้นทุกคนจึงเคยชินกับมันและขอค่าชดเชยจากตระกูลพวกเขาแม้กระทั่งยินดีให้เจ้าหญิงน้อยทำลายบ้านพวกเขาฉันไม่รู้ว่าฉันจะกลายเป็นคนดังตั้งแต่วันแรกที่มาเขต3หลินฮวงไม่รู้ว่าเขาควรหัวเราะหรือร้องไห้ดี